ปัญจปทุมมังทิสวานโมพุทธยะ ด้วยอำนาจและบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดังสถานที่ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า และเทพท้าวไทยและเทวาทั้งครูบาและอาจารย์เทพพรหมโลกราชครูปู่ฤาษีตาไฟ ซึ่งเป็นองค์ประธานลงสู่ดังมณฑลพิธีเพื่อเป็นเปิดเป็นมหามงคล เป็นมหาบารมีองค์การบูชาครูในวันนี้วันที่เก้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้อนรับองค์ประธานและเทพไทยเทวาพระยาเดินณบัดนี้ สักยะเทวามหาราชา เทพทั้งสี่ทิศ จตุโลกบาลทั้งสี่ ขอด้วยอำนาจ บุญญาราศีแห่งทวยเทพและเทวา ผู้ประจำทิศทั้งสี่ ข้าพระเจ้าผู้ประกอบกิจพิธีทั้งสาม ขอนอบน้อมอัญชลีเชิญณบัดนี้ด้วยเพลงพระยาเดิน ต้อนรับแห่งองค์ประธานและ เทพไทยเทวา ทุกพระองค์ทุกสยามทุกพระนามเข้าประจำการดังพิธีกรรมพิธีการ การองค์การสักการะบูชาครู ในวันนี้ ทั้งครูนอกครูในครูตำราครูตำราครูมนต์ครูดลคาถา ทั้งครูรับครูเรียนและครูเขียนครูอ่าน ทั้งครูร้องครูเล่น ทั้งครูเต้นและแนะนำทั้งครูร้องครูยา และครูทุกพระองค์ครูในกายท่านสถานของท่านเจ้าภาพ ในวันนี้ในนามแห่งบรมครูพ่อปู่ฤาษีตาไฟ และองค์เทพไทยเทวาพระพิราธาตูล พระเวสสุวรรณพญานาคานาคราชแม่ย่าโซแม่ย่าอรพิน พ่อชัยวรมันองค์ที่สี่ขอด้วยอำนาจขอจงเสด็จมา เข้าสู่พิธีกรรม ต้อนรับแห่งองค์เทพไทยเทวาและประธาน ลงประทับเทียบณบัดนี้พระเจ้าข้า ในช่วงนี้จะได้น้อมน้อมทูลเชิญในองค์ประธาน ทำการจุดเทียนชัยคู่หน้า เป็นประถมองค์การนำพิธีณบัดนี้มหาฤกษ์มหาชัย เชิญครับ โอมคุรุเทวามหาอรณี โอมฤฤฤฤ พระมุนีฤาษีตาไฟ อาลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเรียนเชิญนะครับลูกศิษย์ทุกคนเรียนเชิญครับ นะครับลูกศิษย์ของปู่ฤาษีตาไฟ เรียนเชิญมาทางนี้เลยนะครับ มาร่วมกับครูบาอาจารย์จุดเทียนชัยกันเร็วเรียนเชิญครับ สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญลูกศิษย์ แม่ครัวด้วยนะครับแม่ครัวด้วย เรียนเชิญแม่ครัวด้วยลูกศิษย์ด้วย ทุกคนเมื่อได้ยินเสียงแล้วเชิญมาทางนี้เลยครับ ทั้งแม่ครัวทั้งลูกศิษย์ทุกคน มาด้านหน้านี้เลยนะครับ แม่ครัวด้วยครับแม่ครัว จะเรียนเชิญจะเรียนเชิญ นะครับ อาลูกศิษย์ทุกคนได้ยินไหมครับได้ยินแล้วมาเลยนะครับ ตอนนี้บรมครูจะได้ทำการจุดเทียนชัยแล้วเรียนเชิญครับ พ่อครัวแม่ครัวลูกศิษย์ลูกหาเชิญ เรียนเชิญเลยครับลูกศิษย์ของปู่ฤาษีตาไฟ และพ่อครัวแม่ครัวทุกคน นะครับ จะได้ทำการจุดเทียนชัยเป็นปฐมองค์การ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสหัสเนโตเตสิโท ทิพจักขุวิโสติยิทีปวิติพุทธสังวิโรกวิทู เปิดดวงเนตรดวงตาทั้งสองข้าง ให้เจอจ้าแสงสว่างจากอัคนี เปิดมั่งเปิดมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน อ่าแล้วต่อไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวเจ้าภาพจุดเครื่องทองน้อยเลยนะครับ จุดเครื่องทองด้วยครับเจ้าภาพ เรียนเชิญเจ้าภาพจุดเครื่องทองนะครับ ตรงหน้าประดบนะครับตรงหน้าประดบนะฮะ นะครับเรียนเชิญเจ้าภาพเลย จุดเครื่องทองนะครับ นะครับพร้อมทั้งลูกศิษย์หาเลยนะครับ จุดเครื่องทองเครื่องทองตรงหน้าเครื่องบูชากระเวยนะครับ ปู่เขาจิต นะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเจ้าภาพ จุดหน้าเครื่องทองนะครับหน้าเครื่องทอง นะครับเครื่องทองบูชา สักการะไหว้ครูเครื่องขยายสังเวย นะครับ แล้วต่อไปก็ได้เชิญ ไม่ว่าจะเป็นปู่เปีย ปู่พลม นะมาตาพุทธ แล้วก็ พ่อยักษ์เขียวมาตาพุทธ แล้วก็พ่อสมิงพรายกระทุ่มแบน นะครับแล้วก็ อันนี้จุดไปพร้อมเลยนะ อ่า แล้วก็แม่หน่อยหนองปลือนะครับแล้วก็แม่มนสตหีบนะครับแม่ติ๋มก้นปึกนะครับ แล้วก็แม่เล็กนะครับ ระยอง นะฮะแล้วก็ปู่โต แยกคีรีนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญก่อนตอนนี้นะ จะได้จุดเทียนชัยด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวเชิญจ้าเดี๋ยวเชิญจ้า เดี๋ยวหมอเพชรช่วยดูหน่อย อ่าเรียนเชิญนะครับปู่เปียแม่เทียบ พ่อพญายักษ์เขียวแม่กระทุ่มแบนแม่ติ๋มนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า แล้วก็ปู่เขาจิกนะครับปู่เขาจิก ปู่วังไพรปู่เขาจิกเชิญครับ ได้ยินไหมฮะปู่เขาจิก แล้วเมื่อกี้เห็นแม่ดีกับแม่พลอยเดินมาไปไหนแล้ว เดี๋ยวให้หมอเป็นจัดการช่วย ให้ก็จุดเอง ท่านละหนึ่งคนท่านละหนึ่งคนนะครับอ่า เดี๋ยวทั้งหมดแล้วที่ศาลเพียงตายมีอีกนะ ปู่เขาจิกเจ้าขา แล้วก็แม่ย่าทับทิมคอนเสม็ดแม่เล็กบ้านดอน เลยเชิญจ้า ปู่โตอยู่ไหนไม่รู้ ปู่โตแยกคีรี เดี๋ยวถ้าหมดแล้วด้านหน้าแต่ด้านสามเมตายังมีนะครับ เนาะ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าพอไหม
ทำไมงานนี้ต้องเป็นระเบียบจังเลยอ่ะ
เนาะถ้าเป็นแถวกันเลยอ่ะ
เดินไปแถวเป็นระเบียบมาก เริ่มต้นมาดีไง
แยกกันไม่ได้
เริ่มต้นมาดี
แย่งกันไม่ได้ด้วยนะ
ยังไม่รู้เทียนจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจุดชุดนี้ไปก่อน เปิดไหนครับเปิดตอนเวลาเปิดตอนนี้เลยใช่ไหม อ่า
เอาเบสได้แล้ว
ในสองคนอาแม่บีเขาทับทรงเจ้าของงาน สิบสี่สิบห้ากรกฎาคมใช่ไหมครับ แม่บีแล้วก็แม่แม่ แม่พลอยนะแม่พลอย เจ้าของงานสิบเก้าพฤษภาใช่ไหมครับ แม่เจียมแม่ไปศีลเดี๋ยวให้จุดสารเมตตานะอ่าขอแม่สารเมตตาก็มี นะแม่บีกับแม่ พลอยจุดเลย
ปู่จุดไฟสีพรมด้านบนก่อนครับเป็นผู้ชายจุดด้านบน
ไม่เล็กจุดยัง